สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆที่อยู่ที่ประเทศไทยและ ทั่วโลกนะคะ Hi everyone, welcome to my channel. สำหรับวันนี้นะคะวันมีเทคนิคเคล็ดลับและวิธีการสำหรับสาวไทยไกลบ้านจ้า ถ้าใครเป็นเหมือนวันนะคะ กดติดตามกด subscribe เอาไว้เลยจ้า ดูชีวิตมาดามบ้านนาบ้านนาธรรมดาในเมืองยุโรป อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆค่ะ ส่วนเทคนิคที่วันจะมาบอกวันนี้นะคะสำหรับทุกท่านที่อยู่ต่างประเทศนี่เลย เคล็ดลับในการนึ่งข้าวเหนียวง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องง้อซึ้งหม้อนึ่งใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยววันนี้นะคะวันมีสองแบบสองวิธีที่จะทำให้ดูนะคะ แล้วข้าวเหนียวออกมาเหนียวนุ่มโดยที่ไม่ต้องแช่ข้าวเหนียวข้ามคืนด้วยนะคะ ตามไปชมกันจ้า ตามไปชมกันเลยค่ะ
Är min maskin.
เราเริ่มจากการเอาข้าวเหนียวนะคะ ล้างน้ำหนึ่งน้ำค่ะ แล้วก็แช่ในน้ำร้อนที่เปิดจากก๊อกน้ำร้อนปกตินะคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่คือทางลัดที่ทำให้ข้าวเหนียวนุ่ม ไม่ต้องรอนานค่ะ วิธีแรกนึ่งด้วยกระชอนนึ่งข้าวแบบนี้นะคะ ใช้กระชอนที่เป็นสแตนเลสนะคะ ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ วันแช่ข้าวประมาณครึ่งกิโลนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งการนึ่งให้ดูสองแบบค่ะ แบบแรกคือผ่านกระชอนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตั้งหม้อค่ะ ใช้หม้อไซส์เล็กที่เข้ากับกระชอนที่เรามีค่ะ วางข้าวลงไปเลยจ้า วิธีนี้ใช้เวลา สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ก็เปิดไฟเตาร้อนปกติค่ะ หลังจากนั้นเรามาดูวิธีที่สองเลยจ้า โดยการนึ่งใส่ไมโครเวฟค่ะ อุปกรณ์ก็คือเราจะต้องมีกล่องแก้วแบบนี้นะคะ หรือว่า กล่องสำหรับใส่ไมโครเวฟได้ค่ะ แนะนำให้เป็นกล่องแก้วจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่า เรานึ่งข้าวมันจะได้ไม่มีสารตกค้างอะไรแบบนี้นะคะ แล้วข้าวที่เหลือเรายังสามารถอุ่นกินคราวหน้าได้ด้วยจ้า นี่นะคะ ข้าวครึ่งกิโล วันก็แบ่งนึ่งเป็นสองวิธีค่ะ แบบแรกตั้งหม้อไปแล้วนะคะ แบบที่สองค่ะ แล้วเราก็จะเติมน้ำลงนะคะ ในปริมาณที่ท่วมข้าวพอดีค่ะ อันนี้คือข้าวที่เราแช่มาครึ่งชั่วโมงด้วยน้ำร้อนปกตินะคะ นี่นะคะ ท่วมข้าวพอดีแบบนี้นะคะ นี่จ้า แบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเข้าไมโครเวฟกันจ้า น้ำกล่องนึ่งในไมโครเวฟเริ่มต้นที่ ห้า นาทีค่ะ เปิดไมโครเวฟไปเลยค่ะ ห้า นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันค่ะ ห้า นาทีนะคะ สวยมาก เดี๋ยวเอามาให้ดูค่ะ นี่ ร้อนนะคะ ต้องระวังค่ะ นี่ค่ะ ข้าวเรียงเม็ด สวยมากๆจ้า อุ้ย ชิมก่อนนะอ้ออ้ออ้อ ร้อน อืม สวยมากค่ะ ชิมชิม <laughs> หัวใจไม่อยู่ เดี๋ยวสุยๆให้ดูนะคะ นี่ นุ่มเหนียวมากค่ะ อันนี้คือแช่น้ำร้อนไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือน้ำร้อนจากก๊อกน้ำ ยุโรปและอเมริกาเนี่ยจะมีน้ำน้ำร้อนที่ก๊อกน้ำอยู่แล้วนะคะ ล้างหนึ่งครั้งแล้วก็แช่ไว้ครึ่งชั่วโมงจ้า โอ้ย ข้าวเรียง ข้าวเรียงเม็ดสวยมากจ้า พี่น้องจ๋า อืม ส่วนแบบนี้นะคะ ผ่านไปห้านาทีคือเราตั้งพร้อมๆกับไมโครเวฟ เสร็จแล้วมากลับ อุ้ย ชึบ กลับหนึ่งหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็นี่จะได้แล้วนะคะ อีกสักสามนาทีก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันด้วยจ้า นึ่งสองแบบ แบบไหนน่ากินกว่ากัน โดยเช็คน้ำด้วย ทำหม้อไหม้ไปรอบนึงแล้วนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำได้นิดเดียวค่ะ อีกสามนาทีจ้า แบบนึ่งก็เสร็จแล้วนะคะ นี่จ้า นึ่งไปแปดนาทีนะคะ อันนี้ใช้เวลาห้านาทีค่ะ อันนี้ใช้เวลาแปดนาทีนะคะ เดี๋ยวให้เห็นผลกันชัดๆ ขอใส่กล่องแก้วไว้ค่ะ มันจะได้สะดวกต่อการอุ่นกินในคราวหน้านะคะ อันนี้ นึ่งข้าวเหนียวสองวิธีค่ะ มาดูกันค่ะว่าแบบไหนเป็นยังไงนะคะ มันก็เป็นทั้งสองแบบที่วันนึ่งกินในปริมาณข้าวเหนียวที่เท่ากันนะคะ นึ่งในไมโครเวฟอ่ะมันจะดู นุ่ม นุ่มแล้วก็ฟูค่ะ แล้วก็นึ่งในซึ้ง นึ่งในกระชอนนะคะ มันจะดูเรียงเม็ดสวยค่ะ นี่นะคะ ข้าวเหนียวในกระชอนนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นข้าวเหนียวในไมโครเวฟนะคะ อุ้ยร้อนจ้า มันจะ โอ้ เดี๋ยวนะคะ ใส่ถุงมือก่อน มันจะดูฟูค่ะ ฟูแล้วก็นุ่มๆนะคะ แล้วมันเหมือนจะแฉะๆนิดนึงค่ะ มันนุ่มๆ นุ่มค่ะ แบบเรียงเม็ด ชิมชิมก่อน แบบเรียงเม็ด ก็นุ่มนะคะ นุ่ม แต่แบบนี้ดูแบบ แฉะๆนิดนึงค่ะ อืม แบบไหนอร่อย ข้าวเหนียวอร่อยหมดสำหรับวันนะคะ นี่เลย นึ่งข้าวเหนียวสองแบบ นึ่งง่ายๆ ไม่ต้องง้อซึ้ง ลองลองดูนะคะ ชอบแบบไหนสะดวกแบบไหน ทำแบบนั้นเลยค่ะ แบบนี้เนี่ยวันเอาไปกินที่ทำงานบ่อยมากเลยนะคะ เพราะว่ามันต้องห่อข้าวไปกิน ก็ใช้นึ่งใส่ไมโครเวฟแบบนี้ค่ะ เอากล่องไปแล้วก็กล่องแก้วนะคะ แล้วก็นึ่งแล้วก็กินได้เลยจ้า ข้าวเหนียวสดใหม่ๆร้อนๆ มาเลยจ้า ชอบแบบไหนเลือกเอานะคะ อืม อันนี้ไมโครเวฟ อันนี้หม้อนึ่ง หม้อ หม้อ หม้อนึ่งนะคะ โอ๊ย ภาษาไทยตก ใส่กระชอนค่ะ ดูความ อันนี้ก็เรียงเม็ดนะคะ แต่มันดูนุ่มๆ ฟูๆ เม็ดใสๆ อันนี้จะเป็นแบบเรียงเม็ดสวยงามจ้า ส่วนเคล็ดลับและเทคนิคง่ายๆนะคะ ก็คือกระชอนที่จะเอามานึ่งควรจะเป็นกระชอนสแตนเลสแบบนี้นะคะ บางคนใช้ กระชอนพลาสติกวันก็เคยใช้นะคะ แต่วันรู้สึกว่าความปลอดภัยมันต่างกันนะคะ ใช้แบบนี้ปลอดภัยกว่าค่ะ แล้วก็มีขายในห้างฝรั่งทั่วไปนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นนึ่งใส่ไมโครเวฟนะคะ ให้ใช้เป็นกล่องห่อข้าวกล่องแก้วแบบนี้ค่ะแล้วหรือว่าอุปกรณ์ที่สามารถนึ่งในไมโครเวฟได้นะคะ แล้วก็ควรเริ่มต้นที่ ห้า นาทีค่ะ เพราะว่าจริงๆเราข้าวที่มาขายเมืองนอกนะ บางทีนะมันเป็นข้าวใหม่ครับข้าวเก่าต่างกัน วันว่าอันนี้น่าจะเป็นข้าวปีที่แล้วถือว่าเป็นข้าวใหม่นะคะ มาถึงสวีเดนเนี่ย มันก็เลยนุ่มง่ายค่ะ ภายใน ห้า นาที บางครั้งวันต้องใช้ แปด นาทีนะคะ คือบางครั้งเนี่ยมันเป็นข้าวข้าวแบบเม็ดแข็งหน่อยนะคะ ก็เติมน้ำแล้วก็นึ่งต่ออีก สาม นาทีหรือ ห้า นาทีบางครั้ง แต่ว่าให้เริ่มต้นที่ ห้า นาทีนะคะ มันก็จะได้ข้าวสวยๆแบบนี้แล้วจ้า โอ้ยร้อนจ้า ดูเทคนิคการนึ่งข้าวเหนียวสองแบบสองสไตล์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนาหาอยู่หากินแบบธรรมดาธรรมดาที่ยุโรป ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจ้าสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า